สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้ออกมามื้อนี้บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ลมปล่อยๆแดดกำลังออกพี่น้อง ตอนเช้า มาหาย่างออกกำลังกายพี่น้อง กับเอาเม็ดถั่วมาแบ่งให้กระรอกน้อยกิน เย็นสบายขนาดพี่น้องบรรยากาศ กระรอกน้อยกำลังลงพี่น้อง เบิ่งเพิ่นแล่นมาลัดอยู่เหงาไม้ เหงาไม้เงานี่จนเกลี้ยงพี่น้องเพิ่นแล่นเวียนได้ <laughs> กระรอกน้อยแล่นวนหลายจนเกลี้ยง Good morning เออ จนเกลี้ยงเบิดพี่น้องอันเพิ่นแล่นมาลัดกินหมักถั่วอันนี้ปานเจ้าตุ้ยนุ้ยแท้นี่แต่บ่แม่นครับ ที่จริงต้นนี่ช่วงหน้าหนาวนะผมมาน่ะอื้อเบิ่งเพิ่นเชื่องขนาดพี่น้อง ที่จริงผมมาช่วงหน้าหนาวต้นไม้ต้นนี้ค่อนข้างหลายพี่น้องกระรอก เบิ่งรูเบิ่งโพรงเพิ่นน่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งจุดใหม่เพราะว่าจุดนี้มัน มันใกล้หม้องย่างคนน่ะพี่น้อง ก็จะย่างมานี่หลายมันจับภาพค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวจะพาย่างไปเล่นในโซนใน เดี๋ยวไปเห็นกระรอกน้อยหลายอยู่ครับ เบิ่งบรรยากาศ เนี่ยเพิ่นกำลังมาปลูกดอกไม้อีกนี่กำลังพรวนดิน เพิ่นตกแต่งคุมื้อพี่น้อง เสริมดอกไม้เสริมอันนั้นคุมื้อเพิ่นกำลังมาพรวนดินไว้เดี๋ยวเพิ่นก็มาปลูกอีก เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวสายจักหน่อยเด็กน้อยก็ออกมาเต็มแล้วพี่น้อง เสียดายตอนที่เด็กน้อยมาเล่นผมบ่สามารถถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งได้ครับ บ้านเขาเจ้าจัดสรรค่อนข้างดีเดะพี่น้อง เราเฮ็ดงานเสียทงเสียแท็กไปเขาเจ้าก็เอามาสร้างมาแปลงม่วนนี่แหละให้ ให้กับประชาชน ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเสียแท็กแพง ที่จริงก็บ่น่าคอมเพลนเขาเจ้าพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเก็บไปเขาเจ้าเอามาพัฒนาประเทศ มาพัฒนาให้คนเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ฟรีครับในสวนสาธารณะ อื้อเบิ่งกระรอกน้อย เพิ่นเห็นผมย่างมาเพิ่นแล่นมาลัดไปไสละอื้อเอานี่เพิ่นเคยได้กินนะพี่น้อง เพิ่นเคยได้กินนำเราอาจจะจื่อได้บ่หรือว่าจั่งใดสองสามตัวอยู่เหง้าไม้ ที่จริงผมก็มาตามหาเจ้าตุ้ยนุ้ยอยู่ครับแต่ว่าบ่เห็น บ่รู้เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด มันก็จะจูงหมาย่าง เดี๋ยวผมสิใช้เวลาพาไปย่าง ไปนั่งเล่นนำจุนี่ก่อน มันจั่งบ่ไกลทางพี่น้องไกลทางหลายเขาเจ้าก็จูงหมามาเพิ่นแล่นขึ้นแล่นลงน่ะ เราบ่ได้ภาพบรรยากาศเนาะ บ่ได้ภาพความน่ารักของเพิ่น เบิ่งเพิ่นแล่นมาลัดผม เพิ่นเคยได้กิน เพิ่นอาจจะจื่อได้ตัวนี้คือใหญ่แท้นี่นั่งกุโปะอยู่ โอ้มันใหญ่กระโดดกระเดือแท้พี่น้อง เพิ่นเคยได้กินพี่น้องเพิ่นแล่นมาลัด อันนี้มานี่ อ่ะ อยู่ทางกกไม้ก็มีพี่น้อง ตัวดำๆ สีสีดำมันเหลียวบ่เห็นพี่น้อง นี่ถ้าเกิดเป็นกระรอกเก่าแก่ จะเก็บภาพบรรยากาศได้ค่อนข้างง่ายพี่น้อง ช่วงเช้าๆแนวนี้เพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยย้าน อยากเป็นรุ่นของเจ้าตุ้ยนุ้ยพุ่นเด้ดูตัวนี้ อยากคล้ายๆกระรอกน้อยที่ว่า สีอั่นออกเทาแดงนะพี่น้อง เทาทองนะ แต่ว่าหางเพิ่นคือบ่คือ หรือเป็นคนละโตบ่ ค่อนข้างจะใหญ่เลยนี่ อันนี้มาแล้ว ถือว่าเชื่องอยู่ครับ ถือว่าเป็นกระรอกที่ค่อนข้างเชื่องเลย ใจกล้า จะอาศัยกกไม้อย่างเดียวนะเพราะว่าหมาหลายครับเขาจะจูงหมามาหลาย เขาจะกำลังเริ่มจูงมาอีกคนหนึ่ง กระรอกน้อยก็ต้องอาศัยกกไม้เป็นที่กำบังเพิ่นนะพี่น้อง ท่าทีบ่ดีก็แล่นขึ้นต้นไม้ ที่จริงถ้าเกิด เพิ่นบ่เห็นหมาหรือว่าเพิ่นบ่ติดกลิ่นหมา เพิ่นก็มานั่งเล่นนำเราอยู่ครับ ไปไล่กวนกันนะ <laughs> ตัวเท่าหางดอกเริ่มมาแล้ว อันนี้มานี่ บ่เห็น หญ้ายาวพี่น้องหญ้าค่อนข้างยาวเพิ่นเลยบ่เห็น หรือว่าเพิ่นย้านเบิ่งสายตาเดียวไปหาหมาเบิดพี่น้อง <laughs> ก็จะจูงหมามา มาเร็ว เออ เพิ่นนี่ตาบ่นะ เอ้า ในบักถั่วกองอยู่พี่น้องตาบ่เห็น หรือว่าเพิ่นย้านหลายบ่ ความย้าน <laughs> ขี้ระแวงหลายก็บ่เห็นฮอดเม็ดถั่ว เบิ่งตัวนี้มันยังไคนี่ มานั่งกินแล้วสายตาเพิ่นเหลียวเบิ่งเม็ดอื่นไปท่าเลยพี่น้อง ตัวใดเพิ่นฉลาด จ้อง จ้องเม็ดอื่นไว้ <laughs> กินเม็ดนั้นแล้วก็ก้มเอาไปเลย ฉลาด ฉลาดเพิ่นนี่ อืม ที่จริงกระรอกเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างฉลาดพี่น้อง ไหวพริบค่อนข้างดีเลยแหละ ไหวพริบเยี่ยม เพิ่นกำลังทยอยมาใกล้ๆผม ถ้าเกิดเพิ่นรู้จักว่าเพิ่นปลอดภัย เพิ่นบ่มีอันตราย เพิ่นก็เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง เสียดายบ่เห็นเจ้าตุ้ยนุ้ย เจ้าตุ้ยนุ้ยค่อนข้างดื้อครับช่วงนี้ แต่เก่าเป็นกระรอกที่ค่อนข้างน่ารัก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะดื้อจะซนเลยแหละ ยิ่งมาอยู่นำหมู่แนวนี้ไล่กัดหมู่ เบิ่งตัวน้อยเข้ามาจนสิคุ้งผมนี่ สีดำ แล่นออกแล่นเข้าครับ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ไว้ใจ กระรอกยังหนุ่มๆอยู่ครับมื้อนี้ยังน้อย ที่จริงเขามาใกล้หลายเราก็จับภาพลำบาก อะ เต็มปากก็ยังอุ้มเอาอยู่ <laughs> เวลาเพิ่นขี้ย้านจะแล่นขึ้นต้นไม้ ตัวนี้งามขนาดพี่น้อง อ้วนใหญ่งามอีก จะคล้ายๆตัวเทาทองที่ผมเคยถ่ายทำวิดีโอแต่กี้ แต่ว่าหาง หางเพิ่นคือแตกแนวนี้ ตัวนั้นหางงามพี่น้อง ตัวเทาทองที่ผมเคยถ่ายทำนะ ค่อนข้างงามเลยผมมาเห็นภาพเที่ยวก่อน เพิ่นบ่เห็นโดนบ่หรือว่า แต่ว่าตัวนั้น เพียงแต่ว่าคล้ายเคียงกันพี่น้อง ตัวนั้นรู้สึกว่าจะเทาทองงามกว่านี้ แต่ก็เป็นปกติเนาะพี่น้อง กระรอก ที่จริงหน้าตาเพิ่นก็คล้ายกันเบิดพี่น้องกระรอก เราต้องเบิ่งจุดตำหนิ ตัวใดที่เราเคยเล่นนำเราก็จำได้ เบิ่งตัวใดมันก็ปานลูกฝาแฝดน่ะพี่น้อง กระรอก กระรอกก็คือกระรอกเนาะ อืม ตัวน้อยนี่ก็งามขนาด <laughs> ยังขี้ย้านอยู่ ตะปัดตะแปดอยู่นี่ กำลังไวพี่น้อง กำลังน่ารักเลย อืม ทยอยเข้ามาหาผมใกล้ๆนี่ อัน โยนให้ก็บ่เห็นพี่น้อง ย้อน ย้อนความย้าน ท้องขาวปานหนูท้องขาวอันนี้ก็ได้ <laughs> เขาจะมีจุดมีตำหนิของแต่ละตัวอยู่ครับ พี่น้องเคยถ่าย เคยถามผมว่าเป็นหยังคือจื่อเขาได้ ที่จริงถ้าเกิดคลุกคลีอีหลีมันก็มีตำหนิอยู่ครับ บางตัวก็มีอยู่หัว บางตัวก็มีอยู่หาง บางตัวก็มีอยู่นำลำตัวเพิ่นครับ เด็กน้อยเริ่มทยอยออกมาเล่นแล้ว สายจักหน่อยเด็กน้อยก็เริ่มทยอยมาพี่น้อง ยิ่งเป็นมื้อวันหยุดแนวนี้เสาร์อาทิตย์นี่ อากาศร้อนๆนี่เต็มพี่น้องคนอยู่สวนน้ำ ถ้าเกิดผู้ใหญ่แหน่เขาก็ลงไปทะเล เด็กน้อยก็อยู่สวนน้ำข้างบนครับ โอ้ย ตัวนี้มาอ้วนคักอ้วนแน่ สะออน สะออนประเทศเขาเจ้าพี่น้อง ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แรง เขาเจ้า เขาเจ้ารักษาได้นะ เขาเจ้าช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา ธรรมชาติก็เลยอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่า สามารถเฮ็ดให้เรามีความสุขได้นะ เบิ่งเพิ่นแล่นเข้ามาจนอยากคุงผมพี่น้อง เบิ่งอยู่หน้ากล้องผมนี่อะ บางเทื่อเพิ่นเข้ามาใกล้หลายก็จับภาพค่อนข้างลำบากครับ ต้องได้โยนเม็ดถั่วหนีไป ให้เพิ่นเขยิบออกไปไกลๆ ถ้าเกิดเราบ่เบียดเบียนธรรมชาติ ธรรมชาติก็ให้ความสุขสำหรับเราเนาะพี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่ามองออกมาเป็นธรรมชาติ มันบ่ บ่คือกันกับเราเที่ยวสวนสัตว์นะ เรามาเที่ยวแบบนี้มันก็ได้ความสุขเต็มอิ่มนะพี่น้อง จะบ่เห็นเม็ดถั่ว <laughs> ค่อนข้างจะเชื่องเลย เนี่ย ยิ่งตัวนี้ผมนั่ง ผมโยนเม็ดถั่วกองไว้เพิ่นบ่เห็น เม็ดถั่วมันหล่นลงในเม็ด หล่นลงในหญ้านะพี่น้อง เพราะว่าหญ้ารู้สึกว่าจะยาวหน่อยหนึ่ง ที่จริงเพิ่นมาตัดสองมื้อก่อนนี่ตอนผมออกมา แต่ว่ามันก็ยาวไวครับยามนี้เพราะว่าฝนตก อากาศร้อนๆ หญ้าแฮ่งเกิดแฮ่งยาวไวพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเขาจะตัดสองเทื่อพู้นยามนี้ ถ้าเกิดฝนตกชุกๆหน่อย กำลังแล่นลงมา เอาแล้วมาแล้ว ตัวใดที่เป็นเชื่องมันจะบ่ย้านพี่น้อง เข้ามาจนอยากคุงกล้อง ฮะ นั่งอยู่หน้ากล้อง ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย เออ มาแล้วพี่น้อง เจ้าตุ้ยนุ้ยมาแล้ว นี่ครับ เจ้าตุ้ยนุ้ย <laughs> เฮ้ย บ่เห็นตั้งโดน ตุ้ยนุ้ย อันนี้ นี่แหละครับ เจ้า เจ้าตุ้ยนุ้ย ที่ผมตามหา บ่เห็นเกือบสองอาทิตย์พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว บ่นั่งนำ เออ ไปแล้วพุ้น ลุบมุบไปเลย เออ โอ้ ดีใจ ดีใจ เห็นแล้วพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยกลับมาแล้ว ผมมาเล่นตั้งโดน บ่เห็นพี่น้อง มามื้อนี้มานั่งเล่น เพิ่นแล่นเข้ามาหาเอง แต่ว่ายิงจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นกินจักคราวก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามา อันนี้ม่วนนี่ เดี๋ยวโยนเม็ดถั่วให้ม่วนนี่ถ่าก่อนพี่น้อง เห็นเจ้าตุ้ยนุ้ยแล้วพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยมาแล้ว ปล่อยเพิ่นกินอิ่ม เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นเข้ามาพี่น้อง เพิ่นแล่นไปเฝ้าทางอยู่พุ้น <coughs> เพราะว่าเขาจะจูงหมา เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นมา ย้านหมา หมาตัวบักใหญ่ ก็จะจูงหมามาตัวบักใหญ่ ตุ้ยนุ้ยเขาแล่นหนีเลยพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยไปบักอย่างใหญ่ได้พ้อหมา ม่วนนี่ก็แตกขึ้นกกไม้ โอเคเนาะพี่ครับ พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับ กระรอกน้อยแตกขึ้นกกไม้เบิดเลย กระรอกน้อยย้านหมา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย